สวัสดีครับ หัวใจมีตีน Ontheway นำเพื่อนๆมาที่ เขาแผงม้าอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้เรามารีวิวที่พักที่ชื่อว่าเนินกระทิงอิงกมลกันครับ
นำเพื่อนๆนะครับมาดูบรรยากาศที่ เนินกระทิงอิงกมลครับ จุดนี้เป็นจุดที่สวยมากนะครับของรีสอร์ทแห่งนี้ ตรงนี้คือห้องพระนะครับ อาจารย์นั้นสร้างไว้ ให้พระอยู่หลังละ 6,000 นะแต่ว่าให้พระอยู่เลยทุกวันอาจารย์บอกเป็นห้องพระครับ เพื่อนมาก็มาสักการะนะครับ มากราบพระก่อนเพื่อเป็นสิริมงคลในการท่องเที่ยวนะครับดูวิวด้านบนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปคุยกับอาจารย์ที่ด้านล่าง อาจารย์ท่านอยู่ด้านล่างนะครับเจ้าของรีสอร์ทนี่คือวิวนะครับ เมื่อวานครับ มีรอยกระทิงด้วย เมื่อวานนะครับ ผมไปอยู่ตรงนั้นได้ยินเสียงกระทิงมันหายใจนะครับ ตรงพุ่มไม้นะครับ เพื่อนๆระมัดระวังด้วยนะ ถ้ามาเที่ยวนะครับ กระทิงเยอะนะครับ ตรงนู้นเป็นเทือกเขาสลักใดนะครับ ที่มองเห็นอยู่ แล้วตรงนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์ที่ สวยงามมากๆนะครับ ลานนี้นะครับ เมื่อวานก็มีคนมากางเต็นท์ครับ มา ประกอบอาหาร หมูกระทะกินกันนะครับ ทางรีสอร์ทก็มีเตาให้บริการด้วยนะครับ ไม่ได้เอาเต็นท์มาเองก็หลังละ 700 บาทครับ เนินนี้สวยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับสำหรับคนที่นอนเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับอาจารย์กันนะครับ ว่ามีห้อง ประเภทไหนราคาเท่าไหร่บ้างครับ อาจารย์ครับ ที่พักอาจารย์ชื่อว่าอะไรครับ
เนินกระทิงอิงกมล
เนินกระทิงทำไมชื่อเนินกระทิงครับ
ค่ะก็มีกระทิงมา รอบๆบ้านค่ะ
ใกล้ชิดเลยเหรอครับอาจารย์
ใกล้ชิดเลย
ทางเข้าทางไหนครับ
เข้าทาง แยกเขาแผงม้ามาประมาณ5 กิโล
ครับ
นะคะ แล้วก็ ทางหน้าปากซอยนี่จะเป็น ใกล้ครัวอิ่มสุขค่ะ
อ๋อ
ค่ะฟลอราพาร์ค
ครับ
Cup of Love อยู่ในกลุ่มตรงนี้ค่ะ
อยู่กลุ่มตรงนี้นะ ตรงนี้
ค่ะ
เราเข้ามาจะได้พบกับ ธรรมชาตินะอาจารย์นะ
ค่ะ
ธรรมชาติจริง ๆ เลย
ค่ะ
โอโซนอันดับ 7 ของโลก
ค่ะ
ที่วังน้ำเขียวนะครับ
ที่นี่ กับด้านล่างนะคะอุณหภูมิจะลดลง
ครับ
2 องศาค่ะ
ต่างจาก
ต่างจากข้างล่างนะคะ
อ๋อที่นี่นะฮะเย็นกว่า 2 องศา
เย็นกว่า 2 องศา ถ้าเกิดคุณดูใน ในภูมิอากาศนะคะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์มีห้องพักกี่ราคาครับ
ค่ะ มีหลายราคาค่ะ คือบ้านหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ครับ
2,000 บาท
ฮะ
นะพร้อมอาหารเช้า
ครับ
ค่ะ ถ้าเกิดสองห้องนอนก็ 4,000 บาท
สองห้องนอนเป็นบ้านแฝด
เป็นบ้านแฝด
อ๋อ 4,000 บาท
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีบ้านหนึ่งหลังสำหรับ บ้านแบบสามัคคีหรือบ้าน VIP ก็ได้ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
หลังเท่าไหร่ครับอาจารย์มีกี่ห้องก่อน
ถ้า ค่ะ มีสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำแต่
สี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำ
หนึ่งห้องนอนใหญ่เนี่ย
อือฮึ
ขนาด7 คูณ 7
ครับ รับได้กี่คนครับ
7 คูณ 7 ตารางเมตร ซึ่งบ้านนี้จะรับได้ประมาณ20
โอ้20 เลย
คือนอนที่ห้องนอนใหญ่นี่10
ครับ
แล้วก็ไปนอนด้านล่างอีกสามห้องนอน
อ๋อฮะ ก็คือมาเป็นกลุ่มคณะได้
ค่ะอีกเก้า ค่ะ ก็เป็น 19 ท่านเลย <laughs> ค่ะตามอัธยาศัยค่ะ
เล่นไพ่เล่นอะไรได้สนุกเลยนะ <laughs> ที่พูดเล่นนะ ครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วพระอาจารย์จะพาไปดูห้องไหนวันนี้
ก็
ดูตัวอย่างห้องนะครับ
อ๋อไปดูบ้าน
หลังใหญ่เลยนะ
หลังใหญ่สไตล์ loft นี่เลยค่ะ
อาจารย์มีคนถามว่าถ้ากางเต็นท์ได้ไหมครับเผื่อเขามา
ได้ค่ะ
เต็นท์หลังเท่าไหร่ครับ
ค่ะเต็นท์หลังละช่วงนี้จะ700 บาทค่ะ
แต่ต้องนำเต็นท์มาเอง
ไม่ค่ะ
มีเต็นท์ให้อีก
มีเต็นท์ให้ด้วยพร้อมเครื่องนอนเต็นท์หนึ่ง700
อ๋อ
บาท
ครับ
นอนได้สองท่าน
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้านำมาเองล่ะอาจารย์ไม่
นำมาเองท่านละ200ค่ะ
ท่านละ200นะ
ค่ะ
ไปดูหลังใหญ่กัน
ความสะดวกสบายก็มีห้องน้ำบริการสามจุด
ครับ
สำหรับคนเต็นท์ เราแบ่งเป็นสามส่วนค่ะ
อืม ครับ
นะคะเราแบ่งเป็นสามส่วนเชิญค่ะเชิญไปชม
ไปชมครับ เมื่อวานผมได้ยินเสียงกระทิงมันหายใจแถวๆนี้ด้วย
บ้าน โอ้ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะ แสดงว่าอยู่ใกล้กระทิงมากนะครับ
ค่ะ
ไปชมกันครับ
พร้อมเช้าขึ้นมาก็มีอาหารเช้าค่ะ
มีข้าวต้มไข่ดาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์จะพาไปดูบ้านหลังใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ค่ะห้องนี้ก็ส่วนมากเขาจะมานอนกัน10ท่านค่ะตรงนี้
10 ท่านนะ
สี่ใช่ไหมคะ
อ๋อฮะสี่
แล้วตรงนี้เขาก็จะนอนกันหกท่าน
ปูนอนได้
ใครอยากดูทีวีก็เชิญดู
โอ้ทีวีใหญ่เลยนะ
ค่ะ
ร้องคาราโอเกะก็ตรงนี้เลย
คาราโอเกะเขาจะเอาออกไปค่ะ
ข้างนอก
ช่วงนี้กลัวฝน
อ๋อครับอาจารย์
ก็เลยเอาเก็บเข้าข้างใน
เนี่ยนะฮะ เปิดกระจกดูนี่ก็ล้อมรอบด้วยสีเขียวของธรรมชาติเลยนะครับ มีแมงปอมีอะไรบินนะ
ตรงนี้เดี๋ยวไปดูข้างล่างอีกสามห้องนอนนะคะที่บอกว่า
สามห้องนอนครับ อ๋อ นี่ข้างบนเนาะ
หนึ่งใช่12,000นี่
เดี๋ยวดูติดกับสระน้ำแล้วก็มะละกอเนี่ย
ข้างล่างนี่ชายน้ำค่ะ
มะละกอนี่ดกมาก ไปดูด้านล่างครับ อาจารย์พาไปดูด้านล่างครับ มีเวทีด้วยนะครับอาจารย์ตรงนั้น
มีเวทีค่ะคือเวลามีกลุ่มเป็นกลุ่มกรุ๊ปมาสัก60ท่านอย่างเงี้ยเหมารีสอร์ทเลย
ตรงสนามน่ะ กรุ๊ปมา ครับ อ๋อ
40ก็ให้เหมาแล้วค่ะ
ครับ เหมาเท่าไหร่อาจารย์ครับ
ค่ะก็ประมาณ45,000ค่ะ
45,000นะ รับไปเลย1คืนเต็มๆ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมกิจกรรมมากมาย
ค่ะค่ะ ห้องนอนห้องนอนนี่ก็
นี่คือหลังใหญ่นะครับ ข้างล่างก็นอนได้
ค่ะ
จำนวน
สามท่าน
3ท่านเลยนะครับเตียงเสริมอีกที่หนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะค่ะอ๋อเตียงเสริมหมดค่ะ
มาเป็นกรุ๊ปได้ ก็ บริการเหมือนครอบครัวเลยนะบริการแบบกันเองง่ายๆนะครับ
ค่ะ ได้ไปถ่ายห้องน้ำแล้วใช่ไหมคะ
ได้ถ่ายแล้วครับอาจารย์สไตล์
ค่ะ
loft ครับ
ก็มีทีว
มีทีวีให้ขนาดนี้
ี ค่ะบริการมีพัดลมแต่อากาศเย็นนะคะเย็นทั้งปีเลยค่ะ
ครับ เย็นทั้งปีวังน้ำเขียวนะ
ใช่ต้องใช้ผ้านวมตลอดเลยค่ะ
ขนาดหน้าร้อนยังห่มผ้านะครับ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับ
ค่ะ
จริงๆนะครับ หน้าเมษาถ้าเราอยู่ ในห้องเนี่ย มันจะเย็น หน้าฝนนี่ก็เย็นไม่ต้องใช้แอร์เลยนะ
ค่ะ ลมใบ ลองมองดูลมพัดใบไม้ตลอดค่ะ
ครับ ต่อไปไปบ้านในหัวครับ
ค่ะ
ที่ชื่อบ้านในหัวเพราะว่ารับคนที่เคร่ง
ชาวอิสลาม
อ๋อ นี่คือคนที่เคร่งอิสลาม
คนที่เคร่งอิสลาม
ศาสนาอิสลามนะฮะ
ค่ะ
แสดงว่าต้องมีห้องละหมาดให้ด้วย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะละหมาด เขาละหมาดกันตรงนี้หรือเปล่านะคะ
ครับ
ก็ทำไว้
ดูซิห้องอิสลามเป็นยังไงนะครับ
จะมี ใช่จะมีจานชาม
อ๋อ จานชาม
ของเขาเลย
อ๋อ คือไม่ได้รับประทานเขาเรียกว่าหมู
ค่ะ
จะไม่ผสมหมูเลยจานชามเฉพาะกันนะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ คือคนที่เคร่งจริงๆเนี่ย
เตรียมไว้ให้เลย ค่ะ
จานชามที่เคยใส่หมูก็จะไม่กิน
ใช่ใช่
อ๋อ เป็นอย่างนั้นนะฮะคือ
ก็เลยมีครัวเล็กๆไว้
ห้องนี้เท่าไหร่อาจารย์
สำหรับส่วนตัว บ้านนี้ก็5,000 บาทค่ะ
5,000 บาทนะครับมี2 ห้อง
ค่ะเนี่ยฮะ
มีครัวเนี่ยเห็นไหมครัวติดกับ
ค่ะสองห้อง
ครัวนี่ติดกับธรรมชาติ
ค่ะ
2ห้องน้ำใช่ไหมอาจารย์
ค่ะหนึ่งห้องน้ำเป็นห้องน้ำนอก
หนึ่งห้องน้ำ2 ห้องนอน
นะ ตรงนี้เขาก็จะ มานั่งประชุมกัน
ครับ
ค่ะ
นี่ห้องประชุมนะครับ
นั่งละหมาดมั้งคะ
<laughs> อ๋อ นี่นะครับ
ค่ะ
สวยครับ ห้องนี้สวยครับ
ติดธรรมชาติหมดนะคะ
แล้วคนทั่วไปนี่ก็ไม่ให้พักเสียอาจารย์
ฮะได้ค่ะ
อ๋อ พักได้เหมือนกัน
พักได้เหมือนกัน
อ้าว แล้วจานชามก็คือ
แล้วจานชามก็จะยกชุดของ
ชุดใหม่มา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือให้ความมั่นใจเลยว่าถ้าอิสลามมาที่นี่ก็คือเราก็เตรียมจานชามที่มีของ จะเป็นลายใบไม้ค่ะ
ต่างหากเลยต่างหากเลย
ใช่
ให้ความมั่นใจเลยนะครับ ห้องในหัว โอ้ผมเพิ่งเคยเจอนะฮะ ห้องพัก สำหรับ คนเคร่งศาสนาอิสลาม
ค่ะ
ที่บ้าน อิงกมล
ค่ะ
เนินกระทิงอิงกมลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์นะที่พารับชม
เนื่องจากมีคนอิสลามมาหลาย
เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็เลยทำให้หนึ่งหลัง
ครับ
ให้มั่นใจเลย
อ๋อ แต่คนธรรมดา
ก็พักได้
จะห้องนี้ก็พักได้นะ แต่จะมีชุดจานชามต่างหาก
ใช่ ชุดจานชามมาต่างหากเราจัดให้
แต่อิสลามจะไปพักอื่นก็ได้ ก็มีชุดจานชามใหม่ อย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับอาจารย์ครับ
เน้นมากเลยค่ะ
เน้นมาก
ด้านนี้ค่ะ
อ๋อ นี่จะเป็นกระทิงนะ
สำหรับ ใช่สำหรับ คนที่อยู่บ้านชิดกระทิง
นี่
กับบ้านไหนหัว
บ้านในหัว
ค่ะจะชมกระทิงตรงนี้ค่ะ
มันมาบ่อยเหรอครับอาจารย์
มาเกือบทุกคืนอะนะ
เหรอ
แต่ว่ามาไม่แน่นอนไง
เขาจะซุ่มอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ก็ธรรมดาสัตว์ป่าเขาจะไม่มีเวลาแน่นอน
แต่บางครั้งก็มาจนเรา
เป็นฝูงเลยนะ
จนลูกค้าก็ถ่ายวิดีโอค่ะ
ครับ
ค่ะลูกค้าเห็นด้วยนะคะ ค่ะ ไม่ใช่ว่า
เมื่อวานเนี่ยอาจารย์ผมไปตรงเนี้ย ผมเห็นรอยกระทิงนะ ตรงทางเข้าน่ะ
ค่ะ
เห็นเป็นรอยเลย
ค่ะ
ใช่ไหมตรงนั้นนะ
ตรงทางขึ้นลง
อ๋อ
หนึ่งฝูง
หนึ่งฝูงนะ
บนเขาหนึ่งฝูงตรงนี้อีกหนึ่งฝูงค่ะคนละฝูงกัน
ครับ หนึ่งฝูง ครับ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์เดี๋ยวผมจะพา
ค่ะ มาชมนะคะ
ไปเดินดูบ้านส้มบ้านเขียวแล้วผมก็จะลาอาจารย์กลับเลยนะ
ค่ะ ได้
โอเคครับเดี๋ยวผมไปดูเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ อ๋อมีรถสำหรับพาไปดูกระทิงด้วยนะ แต่วันนี้คนขับไม่อยู่ใช่ไหมครับ นี่นะครับบ้านอิงจันก็จะมีระเบียง สำหรับดูกระทิงเลยนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูบ้านอิงจันครับ นี่ฮะ คือ ระเบียงนี้เป็นระเบียงที่ใกล้ชิดธรรมชาตินะครับ ตรงนั้นคือเขาแผงม้าเลยนะครับ เขาแผงม้าที่มีกระทิงเยอะๆนะครับ ติดกับเขาแผงม้าใกล้ๆแบบนี้เลยครับ ห้องพักนะครับ ผ้าเช็ดตัวก็สะอาดนะครับ นี่นะครับหลังเขียว มีแอร์นะครับหลังนี้ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ โทรมาติดต่อสอบถามนะครับ อีกครั้งหนึ่งว่ามีห้องว่างหรือไม่อย่างไรนะครับ นี่คือภาพที่มองจากข้างนอกนะครับ ก็จะเห็นเนินกระทิงอิงกมลครับ อยู่ตรงจุดนี้ครับ วิวก็สวยใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับจาก รีสอร์ท เนินกระทิงอิงกมลครับซึ่งติดกับ นะครับ ตีนเขาแผงม้าเลยนะครับ คิดตั้งนานว่าติดกับอะไร